ใครเป็นคนขี้อายบ้าง คลิปนี้อาจารย์ธัชช่าจะมาให้ 5 เทคนิค พูดให้มั่นใจ แม้เป็นคนขี้อาย <laughs> ไม่ต้องถามใครหรอกค่ะ คนนี้แหละค่ะ เป็นคนขี้อายมากๆเลยนะคะ ไม่กล้าพูดหน้าชั้นเรียนตอนสมัยเรียนหนังสือตอนสมัยเด็กๆนะคะ แล้วพอทำงานแล้วนะคะ ก็ไม่กล้าพูดในที่ประชุมค่ะ ไม่กล้าพูดต่อหน้าคนเยอะๆนะคะ ทั้งๆที่เป็นนักจัดรายการวิทยุนะคะ พูดแต่ในห้องส่ง <laughs> หลังจากนั้นนะคะ ก็พัฒนาตัวเองเป็นพิธีกรเป็นวิทยากรได้ค่ะ เอา 5 เทคนิคนี้นะคะ มาใช้เลยนะสำหรับใครที่เป็นคนขี้อายไม่ต้องอายอีกต่อไปนะคะ พูดให้มั่นใจค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ฝึกพูดหน้ากระจกค่ะ พอเราฝึกพูดหน้ากระจกเนี่ย เราจะได้รู้นะคะว่าอากัปกิริยาภาษากายของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง การใช้มือ การใช้สายตาบุคลิกลักษณะท่าทางรอยยิ้มนะคะ เราก็ฝึกกับกระจกหรือฝึกกับหน้ากล้องแบบนี้ก็ได้นะคะ 2 ค่ะ ให้โฟกัสที่เนื้อหาค่ะ เตรียมเนื้อหาให้พร้อมนะคะ เนื้อหาที่เราจะไปพูดเนี่ยคือสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะถ้าหากว่าเราไม่มีความมั่นใจแล้วยิ่งเนื้อหาเราไม่แน่นน่ะ เนื้อหาเราไม่เข้าใจอ่ะ ยิ่งทำให้เราประหม่านะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัสนะคะที่เนื้อหาค่ะ และข้อที่3ค่ะ ให้เราพูดช้าๆ แล้วก็หายใจลึกๆค่ะ อันนี้ช่วยได้เลยนะคะ ยิ่งพูดเร็ว ยิ่งตื่นเต้น แล้วก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยมีอาการสั่นค่ะ และข้อที่4นะคะ พอเราโฟกัสที่เนื้อหาเราทำความเข้าใจใช่ไหมคะ มันจะลดความกดดันในตัวเราได้ ข้อที่5ค่ะ หาเวทีฝึกบ่อยๆนะคะ เหมือนที่อาจารย์ธัชช่าบอกอยู่ทุกคลิปเลยนะคะว่า ไปเวทีแรกนี่ก็คือเวทีใหญ่เลยนะคะ ตอนนั้นเป็นเวทีการปราศัยของหัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่นะคะ แล้วเราต้องสัมภาษณ์อะ โอ้โห แบบว่า ไม่มั่นใจและตื่นเต้นมากนะ แต่อาศัยความกล้าว่าฉันต้องทำได้นะคะ ใช้จิตวิทยาในการพูดอะ คือกับตัวเองอะ แล้วก็ทำให้มีวันนี้อะค่ะ <laughs> ที่เอามาแชร์ประสบการณ์ต่างๆเนี่ย มาจากประสบการณ์ตรงของอาจารย์ธัชช่าเองเลยนะคะ ลองไปฝึกดูค่ะ ได้ผลยังไงก็ฝากพิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำให้หลายๆคนที่ไม่มีความมั่นใจเนี่ย ได้มีความมั่นใจในการพูดในที่สาธารณะ อย่างมั่นใจค่ะ โอเค ไปแล้วนะคะ